มาชมกันอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ขายดีมากๆเลยต้องบอกว่า ฟอร์ด ขายดีทุกรุ่นค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Stormtrak ขับเคลื่อนสองล้อนั่นเองค่ะราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองสำหรับรุ่นนี้นะคะตัวนี้ก็จะมีแค่สองรุ่นย่อยให้ลูกค้าเลือกนะคะขับเคลื่อนสี่ล้อและก็สองล้อนั่นเองค่ะในส่วนของตัวนี้นะคะกระจังหน้าของเขาเป็นกระจังหน้าเดิมนะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นเลยมีเฉพาะแค่ Stormtrak อย่างเดียวนะคะที่เป็นกระจังหน้าแบบนี้เป็นสี ดำเงานะคะแล้วก็ตัวรังผึ้งเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่มากๆเลยเห็นไหมคะแล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้ก็ไม่เหมือนใครนะพื้นเป็นพื้นสีน้ำเงินเข้มนั่นเองตัดด้วยสีโครเมียมนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวไฟนะคะตัวนี้จะมีไฟ ambient light เอ้ยโทษที จะมีไฟสปอตไลท์นะที่อยู่ตรงนี้นะคะเป็นไฟสปอตไลท์นั่นเองเป็นไฟหรี่นะคะตัวนี้เป็นไฟหรี่นะแต่เป็น แอล อี ดี นั่นเองค่ะให้ความสว่างมากๆเลยเวลาเราเปิดไฟสูงนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าเป็น Matrix แล้วนะคะเป็น Matrix ทั้งขับสี่และขับสองนะคะเป็น Matrix แอล อี ดี มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นะคะเป็นไฟส่องกลางวันนะคะในส่วนของตัวด้านข้างเห็นไหมคะตัวนี้จะเป็นรูปตัว H นะคะเป็นรูปตัว H แต่ว่าเป็นสีดำเงานั่นเองนะคะตัดด้วยคลิปสีแดงนะคะในส่วนของตัวชายกันชนนะคะตัวนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมให้มาพร้อมกับตัวห่วงลากจูงขนาดสองห่วงนั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกก็ยังมีให้ด้วยนะสำหรับรุ่นนี้นะตัวเซ็นเซอร์หน้านะคะมีมาให้ถึงหกจุดเลยทีเดียวนะคะสำหรับรุ่น Stormtrak นะคะเห็นไหมแล้วก็คันนี้นะคะยังมีในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานนะคะมีตั้งแต่ตัวเรดาร์นะคะจับคนเดินถนนนะคะและจักรยานนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศามีในเรื่องของตัวระบบเบรก Stop and Go ให้นะคะแล้วก็มาตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเรดาร์ขับตามรถคันข้างหน้ามาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะแล้วก็กะระยะห่างรถคันข้างหน้าได้ด้วยนะคะในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยนั่นเองค่ะแล้วก็ด้านข้างนะคะตัวนี้ยังมีในเรื่องของตัว Blind Spot มาให้ด้วยนะคะสำหรับความปลอดภัยด้านข้างนะจะมี Blind Spot ในเรื่องของการแจ้งเตือนที่กระจกมุมกระจกมองข้างให้นั่นเองเป็นไฟสีส้มนะคะแล้วก็ยังมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาให้นะในส่วนของตัวคิ้วล้อนะคะที่เป็นคิ้วล้อแบบนี้นะตัวนี้คิ้วล้อที่มาจากโรงงานนะคะจะเป็นสีดำเงานะคะตัดด้วยในเรื่องของลายล้อแม็กนะคะที่เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันแล้วก็จะมีคลิปตรงแม็กเห็นไหมคะตัวนี้จะเป็นคลิปสีแดงให้นะคะมีเฉพาะรุ่น Stormtrak นะลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนในเรื่องของตัวแม็กหรือยางแล้วนะคะตัวนี้ให้มาแบบดีแล้วนะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นยาง Goodyear นะคะที่ให้มาเป็นแม็กขอบยี่สิบนะคะหน้ายางจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะเป็นแม็กแก้มเตี้ยเห็นไหม ถ้าเป็นแม็กแก้มแก้มเตี้ยเนี่ยเวลาการขับ บนท้องถนนนะคะในการ ขนานกับตัวพื้นถนนของที่เป็นถนนเนี่ยมันจะค่อนข้างเกาะมากกว่านะคะไม่เหมือนรถที่แบบว่าใช้ขนาดหน้ายางประมาณสองหกห้าเนี่ย หน้ายางจะค่อนข้าง อ่าหนาหนาขึ้นนิดนึงในเรื่องของการขับมันก็นิดนึงนะมันก็เกาะถนนแหละแต่ว่ามันก็จะมีบ้างในเรื่องของการสะเทือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างเนี่ยจะมีตัวคำว่า Stormtrak ที่อยู่ทางด้านข้างให้นะคะ แล้วก็ตัวกระจกหูช้างเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะคะสีดำเงาให้นั่นเองนะแล้วก็ฟิล์มนะคะติดตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบอ่ารอบคันเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะแล้วก็กันกันสาดเนี่ยติดตั้งมาให้แล้วในส่วนของตัวราวหลังคานะคะที่มาเป็นเฉพาะรุ่นของเขานะคะตัวนี้สามารถปรับได้นะปรับได้นะคะตัวราวหลังคานะคะแล้วก็ใหญ่ด้วยแตกแตกต่างกับรุ่นอ่า Wildtrak นะคะที่ไม่เหมือนกันนะเอกลักษณ์คนละแบบเลยนะคะเพราะว่า ฟอร์ด เขาจะแยกชัดเจนเลยว่ารุ่นนี้คือเป็นเฉพาะรุ่นของเขานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวลายสติกเกอร์นะคะที่ให้มาแล้วติดตั้งมาให้แล้วนะคะในส่วนของตัวลายสติกเกอร์นะถ้าไม่ชอบก็แค่แกะออกนั่นเองนะลูกค้าบางท่านบอกว่าไม่ชอบแต่ว่าเจ๊เอ๋ว่าเขาออกแบบมาดีแล้วนะไม่ต้องไปแกะออกหรอกใช้แบบเดิมๆนี่แหละแล้วก็ตัวบันไดเหยียบด้านข้างเนี่ยก็มีมาให้แล้วนะคะสำหรับรุ่น Stormtrak นะตัวนี้ก็จะมีตัวกันลื่นให้ด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวช่วงล่างเนี่ยเราก็จะเป็นช่วงล่างแบบคัสซีแบบเดี่ยวนะคะถ้าเป็น ฟอร์ด เนี่ยจะเป็นคัสซีเดี่ยวแล้วนะคะเป็นคัสซีชิ้นเดียวไม่มีรอยต่อเลยนะแล้วก็ในส่วนของโช้คอัพเป็นแบบแขนไขว้นั่นเองนะคะตัวนี้จะเป็นโช้คอัพที่เป็นเจ้าแรกนะคะที่นำโช้คอัพออกมาจากนอกคัสซีนะคะตัวนี้นะเพิ่มในเรื่องของความนุ่มนะคะแล้วก็การรับน้ำหนักได้ดีนะคะตัวนี้นะสังเกตง่ายๆว่าระหว่างเรายืนแบบตรงกับยืนถ่างขาอันไหนแข็งแรงกว่ากันนะคะ แน่นอนค่ะยืนแบบถ่างขาแข็งแรงกว่าแน่นอนนะคะแล้วก็ตัวคัสซีเนี่ยจะอยู่ที่สี่ สี่แผ่นนะคะตัวนี้จะมีมาให้สี่แผ่นรับน้ำหนักถึงตันครึ่งนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัว roll bar ด้านหลังเนี่ย ตัว roll bar เนี่ยก็สามารถปรับได้นะคะ ปรับได้ ห้าระดับนะคะลูกค้าอยากจะปรับอยู่ที่ระดับไหนสามารถปรับได้เลยนะคะอันนี้คือข้อดีของรุ่น Stormtrak ตัว roll bar เนี่ยสามารถปรับได้ไม่เหมือนตัว Wildtrak นะคะ ตัว Wildtrak เนี่ยปรับไม่ได้นะในเรื่องของตัว roll bar นะคะแล้วก็รุ่นนี้นะคะลูกค้าติดเป็น roller rig ของ Hamer นั่นเองเป็นรุ่นของ Hamer นะคะเป็น Hamer แท้นะ ตัวนี้นะคะเห็นไหมการทำงานก็ เดี๋ยวนะเมื่อกี้จ๊ะเอ๋ ตัวนี้นะคะก็ติดเป็นตัว Hamer นะคะของ Hamer นั่นเองใน Hamer เนี่ยก็จะมีไฟสปอตไลท์ด้านในเห็นไหมคะ ตัวสปอตไลท์ทางด้านในนะเห็นไหม มีมาให้นะคะ นี่เห็นไหม ฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะคะ ลูกค้าเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยให้นะคะ มีให้ทั้งหมด หก จุดนั่นเองนะคะสำหรับตัวเซ็นเซอร์นะ เดี๋ยวพามาดูภายใน ตอนหลังนะคะเห็นไหมคะตัวตอนหลังก็จะมีตัว แอร์ทางด้านหลังนะคะ แล้วก็เห็นไหม เบาะเป็นเบาะดำนะ เป็นเบาะสีดำเดินได้ด้วยสีแดงนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ welcome นะคะ ไฟต้อนรับนะคะ เป็นไฟ ambient light ลำแสงสีฟ้านะคะ ตัวนี้คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวตรง Piano Black นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนั่นเอง สีดำเงานะคะ มีตัวหนังสือตัวสติกเกอร์คำว่า Stormtrak ด้วยเห็นไหมคะ เป็นตัวหนังสือคำว่า Stormtrak สีแดงนั่นเองค่ะ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ สิบจุดเอ่อ สิบสอง นิ้วให้นั่นเองนะ ตัวนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ไม่ว่าจะเป็น on Android นะคะ หรือจะเป็นแบบว่า Apple สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถนำในเรื่องของแผนที่ขึ้นจอได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังมีแท่นชาร์จไร้สายเห็นไหมถ้าเกิดโทรศัพท์ของใครมีระบบรองรับแท่นชาร์จไร้สายนะคะ ก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้เลย แล้วก็ยังมีช่องเสียบสาย ยู เอส บี ให้ด้วยนะคะ ระบบปรับความเย็นนะคะ แยกอิสระซ้ายขวาให้นะคะ ไม่ว่าฝั่งคนขับ หรือคนนั่งนะคะ สามารถแยกอุณหภูมิให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะด้านหน้าเนี่ย ก็จะสกรีนคำว่า Stormtrak ให้นะคะ เห็นไหม จะเป็นเบาะสีดำเดินได้ด้วยสีแดง ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ e-shifter เกียร์ไฟฟ้านะคะ สิบ สปีดให้นั่นเองมาพร้อมกับตัวระบบเบรกมือไฟฟ้านะคะ อย่าง ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มในเรื่องของอตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้นั่นเองนะคะ เห็นไหม พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แล้วก็สามารถปรับได้ขึ้นลงซ้ายขวานะคะ เอ้ยปรับขึ้นลงนะคะ ยกขึ้นยกลงได้นะ แล้วก็จะมีพวกปุ่ม multifunction นะคะที่พวงมาลัยนะคะ สามารถ ตัวนี้จะเป็นลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของการล็อกความเร็ว ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของตัวขับตามรถล็อกขับตามรถคันหน้า แล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัว lane keep ให้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นปุ่มรับโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ ปัดเพลงไปข้างหน้านะคะ หรือย้อนกลับนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น back แล้วก็ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของโหมดในเรื่องของ ตัวโหมดหน้าจอนะคะ หน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นแบบดิจิตอลให้นะคะ ก็จะบอกในเรื่องของการ อัตราน้ำมันเชื้อเพลิงวิ่งได้กี่กิโลอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็จะบอกในเรื่องของการแจ้งเตือนการผิดปกติของระบบต่างๆ ที่อยู่บนตัวรถนะคะ ให้นะ แล้วก็ตัวช่องแอร์ก็จะเป็นสีดำ ตัวนี้จะตัดด้วยโครเมียมนะคะ เห็นไหม ปึ้งปึ้ง แผงประตูก็จะอยู่ทางด้านนี้ แผงควบคุมในเรื่องของตัวกระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้า พับเก็บไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวปรับในเรื่องของอ่ากระจกขึ้นลงทั้งหมดสี่บาน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเปิดมือเปิด ประตูให้นั่นเองค่ะ อย่างรุ่นนี้อ่ะอย่างที่แจ้งไปว่าจะมีไฟส่องด้านข้างให้ด้วยนะคะ ไฟส่องสว่างด้านข้างนะคะสำหรับตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะคะ เวลา ลงจากรถนะคะ แล้วก็พื้นที่ที่มีค่อนข้างมืดนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการส่องสว่างพื้นถนนให้ ให้ได้เยอะเลย เพราะว่าเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟแบบลำแสงแบบ แอล อี ดี ให้นั่นเอง สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะทราบรายละเอียดแล้วก็การดาวน์การผ่อนนะคะ สามารถ โทรเข้ามาสอบถามจ๊ะเอ๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ค่ะ สาม หก แปด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ เวลาจ๊ะเอ๋มีรถรุ่นแปลกๆ รถแบบว่ารุ่นใหม่แล้วก็ ดัดแปลงแบบแปลกๆนะคะ ลูกค้าจะได้ชมไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะจ๊ะเอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ